สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามทุกท่านและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับ วันนี้ครับช่างโหน่งช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่น ก็จะมาแนะนำนะครับ มารีวิวตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นBLDC นะครับ เป็น brushless ที่ control brushless นะครับตัวนี้ โดยที่เราใช้MC 33035 นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังพอจับต้องได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้คู่กับ MC 33039 นะครับ ครับ แล้วก็ใส่ MOSFET เข้าไป power นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับที่นะครับเอาไปเป็นสื่อการสอนหรือว่าท่านสนใจที่จะเรียนรู้การทำงานของ brushless นะครับมอเตอร์ brushless ซึ่งเป็นที่แพร่หลายอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งไปหาข้อมูลนี่ก็ยากมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก source code พวก IC ต่างๆ พวกเนี้ยนะครับ ก็มีการนำเสนอที่น้อยมากนะครับ เราก็ไม่รู้จะค้นคว้าที่ตรงไหนนะครับ ช่างโหน่งก็ศึกษามาหลายปีละตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถที่จะจับจุดได้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ใช้ตัวไดตัวไหนบ้างนะครับ ตัวไดเวอร์ชันไหนนะครับ ใช้ MOSFET อะไรใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ก็ผ่านการทดลองมาหลายสิบอันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อไปนะครับ ก็ต่อถูกบ้างต่อไม่ถูกบ้าง ทีนี้ช่างโหน่งก็เลยจะมารีวิวนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ที่จะซื้อไปทำสื่อการสอนสอนเด็กนักเรียนหรือว่าจะไปทดลองด้วยตัวเองนะครับ ซึ่ง IC ตัวนี้นะครับก็มีขายทั่วไปนะครับ MC 33035 เนี่ยนะครับ ก็มีขายทั่วไป แล้วก็เราใช้คู่กันกับMC 33039 นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้การปรับนะครับ การปรับรอบของตัว volume ตัวเนี้ยนะครับ นิ่มขึ้นนะครับ นิ่มขึ้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น option นะครับ มีไฟ LED แสดงสถานะนะครับของ Hall sensor นะครับ ของ Hall sensor สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะเป็นมาตรฐานกันแล้วนะครับ ในของจีนนะครับ หรือว่าของยุโรปก็ตามนะครับ สีเหลืองนี่ก็จะเป็นU นะครับ U หรือ A นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีฟ้านี่ก็จะเป็นV นะครับ แล้วก็สีเขียวก็จะเป็น W นะครับ ส่วน สีดำไฟลบ สีแดงไฟบวกเอาเป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนั้นก็ เป็นมาตรฐานนะครับ ในบอร์ดตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี MCU ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ เป็น MCU ก็เป็นพวก IC สำเร็จรูปแหละนะครับ ที่เขา ทำวงจรนะครับ การขับของ ตัว baud rate นะครับ เขาก็ทำวงจรภายในขึ้นมานะครับ แล้วก็มีสัญญาณนาฬิกานะครับ ที่ สามารถที่กำหนดได้นะครับ ก็ใช้ไฟเลี้ยง อยู่ประมาณ 15 โวลต์ ถึง ประมาณ 20 กว่าโวลต์เนี่ยช่างหลงไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ละครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น pin ต่างๆที่สำหรับ test นะครับ เป็น test point นะครับ เป็นจุดที่เราทดสอบนะครับ ก็จะมี H H1 H2 H3 แล้วก็ low 1 low 2 low 3นะครับ ซึ่งจะไปขับ เจ้าไดตัวนี้นะครับ ไดตัวนี้ก็จะใช้เบอร์ IR 2103นะครับ IR 2103ช่างโหน่งก็ลองซื้อมาตัวถูกๆนะครับ ตัวเนี้ย ถูกมากเลยตัวเท่าไหร่ไม่กี่บาทหรอกนะครับ ถูก ก็ มีดีบ้างเสียบ้างนะครับ ก็ทดลองเอานะครับ แต่ยังไงดีกว่าเราไม่มีทดลองนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมา100ตัวเสียทั้ง100ตัวมันก็ ซื้อมาสัก10 20ตัวอาจจะเสียสักตัวหนึ่งเนี่ยครับก็ยังพอรับได้ แต่ถ้าว่าจะหามาตรฐานจริงๆนี่มันก็ต้องมีการทดสอบกันนะครับ แต่สำหรับเรานะครับเมืองไทยเรา เพื่อการทดลองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวที่ว่ามัน เป็นของแท้นะครับ เราก็เอาของเทียมหรือว่าของเทียบเท่าหรือว่าของเกียรติต่ำลงมาเนี่ยเอามา ทดลองการใช้งานให้มันทำงานได้ซะก่อนนะครับ ค่อยว่ากันส่วนไอ้ที่จะทำเอาโล่ทำโชว์ทำรับรางวัลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไดพูดถึงตัวไดนะครับเป็น IR 2103นะครับ ส่วนตัว MOSFET นะครับ Power MOSFET นี่ก็จะเป็นN Channel นะครับ ก็ N Channel ในที่นี้ช่างโหน่งใช้เบอร์ HY 1906 นะครับ 1906 ก็ ราคาถูกเหมือนกันอีกนะครับ ช่างโหน่งซื้อของแพงไม่เป็นหรอกนะครับ ถูกดีมีที่ไหนก็ไม่มีมีดีหรอกครับ แต่ว่าไอตัว MOSFET ตัวนี้นะครับก็ลงไปหลายคลิปละนะครับ ซึ่งเขาจะตัดขานะครับ เขาจะตัดขามานะครับตัวนี้ ขามันสั้นแต่เราไม่สนใจหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขายาวนะครับ ขาสั้นก็ขาสั้นก็ ลงไปชิปก่อนก็ให้ดูชิปข้างในมันนะครับ เพราะนั้นตัวนี้นี่มันจะตกอยู่ที่20 ตัว 70 บาทเนี่ยครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับสั่งซื้อจากจีนนะครับช่างโหน่งก็ได้โอกาสก็ เอามาเทสดูครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาทุบดูนะครับ ตามแบบฉบับของช่างบ้านนอกนะครับ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือวัดอะไรละครับทุบดูซะก่อน ทุบดูแล้วก็ลองใส่โหลดโหดๆเข้าไปนะครับ เพราะนั้นก็ สั่งซื้อในออนไลน์ได้นะครับถ้าสนใจมีเยอะแยะไปนะครับ ซื้อมาก็ตกตัวไม่กี่บาทนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อของที่เสี่ยงนะครับ ของเสี่ยงไอ้ของพวกนี้นี่มันจะคัดทิ้งจากโรงงานนะครับตามสันนิษฐานแล้วเพราะว่า มันตัดเตรียมการผลิตละนะครับแต่ว่าทีนี้ มันอาจจะ เกรดไม่ได้หรือยังไงไม่ทราบนะครับหรือว่า มันเหลือนะครับเขาเลยเอามาขายนะครับ พวก MOSFET พวกนี้ขายถูกแล้วก็ซื้อไว้นะครับถ้ามันดีแล้วก็ซื้อไว้เลยนะครับตัวนี้มัน60โวลต์60โวลต์อยู่ที่กี่แอมป์อะ100กว่าแอมป์นี่แหละครับ120แอมป์นะครับ60โวลต์120แอมป์นี่ก็ไปทำพวก switching พวก ใส่แทน3205นะครับ IRF 3205หรือ Z44 พวกนี้ของปลอมเยอะนะครับ3205นี่ไม่ต้องถามหาเลยนะครับปลอมนะครับไปซื้อตัว70บาทก็ยังปลอมนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ของปลอมนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะใส่ซิงค์ให้นะครับ เพราะว่ามันเราไม่ได้ใส่ซิงค์ใหญ่นะครับ ถ้ามันร้อนมากก็เอาพัดลมเป่าแล้วกัน อันนี้สำหรับเป็นstudy case เป็นการทดลองการเรียนสื่อการสอนนะครับให้นักเรียนหรือว่าท่านผู้สนใจนะครับ ในบอร์ดตัวนี้นะครับ หลังจากที่ รวบรวมการทำงานต่างๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ complete นะครับที่สุดเลยนะครับ ให้มันสมบูรณ์รวมเอามาใน2 in 1 3 in 1 นะครับก็ไม่ใช่กาแฟไม่ใช่ เครื่องดื่มอะไรก็แล้วกันนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น BEMF หมายความว่า ตัวนี้เนี่ย ขับด้วย LM 339เนี่ยครับ ก็จะ เอา ไฟจากเนี่ยครับสัญญาณจาก output ตัวนี้นะครับมา ประมวลผลเข้าใน LM 339ตัวนี้นะครับ ก็ดูด้านล่างเห็นไหมครับ ช่างโหน่งต่อมานะครับ ต่อมาเข้า input เข้าตรงนี้นะครับ ส่วนออกไปนะครับ ส่วนขาออกนี่นะครับ ขาออกแล้วก็ เอามาใส่ตรง Hall sensor ที่เข้ามาตัวนี้นะครับ Hall sensor เข้ามาตัวนี้ ถ้าเกิดว่า มอเตอร์ brushless ที่ไม่มี Hall sensor นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ แทนนะครับ ก็โดยการเสียบเข้าที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ออกแบบให้ สำเร็จเลยนะครับ ส่วนถ้ามี Hall sensor มาแล้วก็เอา Hall sensor มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Hall sensor นะครับ ไหนเอ่ยครับ นี่ Hall sensor มาจากมอเตอร์นะครับ จากสายมอเตอร์ brushless นะครับ ที่มี Hall นะครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้าเลยนะครับ ก็จะมีสีบอกสีแดงก็จะเป็นบวกนะครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ อันนี้ แบบไม่มี Hall แบบมี Hall ก็ใส่ได้นะครับ วงจรทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปรับ speed ก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ <coughs> การทำงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบาย ต่อไปนะครับ ว่าเวลาเราจะใช้ ตัว BEMF นี่เราจะต้องทำอะไรบ้างในบอร์ดตัวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ ถอดออกนี่ มอเตอร์ก็หยุดกึกเลยนะครับ เป็นเบรกส่วนตัวนี้ก็จะเป็น องศานะครับ องศา120หรือ60นะครับ ที่สำหรับมอเตอร์นะครับ ที่จะไปขับมอเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่ฟังก์ชันเดินหน้าถอยหลังนี้ใช้ได้กับมอเตอร์ที่มี Hall เท่านั้นนะครับ แต่กับ Back EMF นี่ BEMF นี่ ใช้ไม่ได้แต่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ช่างโหน่งทำแล้วมันไม่หมุนนะครับ ทีนี้เรามาดู วงจรเขานะครับ ซึ่งท่านซื้อบอร์ดตัวนี้ไปช่างโหน่งก็จะแถมนะครับวงจรให้นะครับ ส่วนอยากได้ลายวงจร PCB อะไรก็ ครับให้ไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้กักอะไรทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีฝีมือ การประกอบแค่ไหนนะครับ ก็สั่งซื้อกันมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดู การทำงานของเขานะครับ ตัวนี้ก็ต้องเขียนเป็น2แผ่นนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยนะครับ เดี๋ยวช่างโหน่งจะซูมดูนะครับ โอเคครับ ก็อยู่ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็น MC 33035 นะครับ 33035 ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 24 ขานะครับ มี 24 ขา แต่ละขาที่เขาก็จะมีการทำงาน บอกนะครับ วิธีการทำงานการต่อการอะไรก็ ดูในสเปคของเขานะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ <coughs> เบรกนะครับ เบรกอยู่ไหนอ่ะนะครับ หาไม่เจอ <laughs> สงสัยไม่ได้เขียนไว้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเสียเวลาอยู่วันสองวันนะ นี่ครับเบรกอยู่นี่ครับ อันนี้60 120นะครับ เพราะนั้นเบรกต้องลงกาวไว้นะครับ ลงกาวไว้ส่วน 60 นี่ก็ต้องลงกาวไว้ ถ้ามาไฟบวกเมื่อไหร่ก็จะกลับกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันของเขานะครับ ส่วนขาที่ออกไปนะครับ ก็จะมี top drive นะครับ top drive A top drive B นะครับ แล้วก็จะมี top drive C นะครับ ก็จะเป็นUVW นะครับ อันนี้ก็จะเป็น High ซีก High ส่วนซีกลบก็จะ มีนะครับ ก็จะมี bottom drive output นะครับ A B C นะครับ ก็ออกมา อันนี้ก็จะไปเข้า ขาของ ตัว ไดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเขียนไว้ให้นะครับ ก็จะมี high นะครับ low นะครับ ขา 2 ขา 3 นะครับ แล้วก็เอาก็ออกมาเป็นขา 7 ขา 6 นะครับ 6 7ไม่ใช่ ขา 5 ขา 7 นะครับ 6 ก็เป็น VS นะครับ ก็เอาไฟ ที่ตรวจสอบระหว่างขา drain กับขาซอสนะครับ ขา drain กับขาซอสที่เป็น half bridge ตัวนี้นะครับ ออกมา ก็วงจรก็ปกติธรรมดาครับ ใช้ไฟเลี้ยง 15 โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงไฟ 12 โวลต์อาจจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ ไม่ทราบเหมือนกันแต่ ช่างโหน่งใช้ 15 โวลต์มาตลอดนะครับ ใช้ 15 โวลต์มาตลอด อันนี้ก็จะเป็นชุดไดของเขานะครับ เห็นไหมครับ ชุดได ก็อยู่ประมาณนี้อยู่ตามนี้ครับ ทีนี้เรามาดูเจ้า MC 33039 ตัวนี้นะครับ เขาทำหน้าที่อะไรนะครับเขาก็จะมี RC นะครับ ตัวนี้ก็จะสร้างความถี่ที่ เพื่อไปนะครับ ชดเชยการทำงานของเจ้า MC 33035 เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัว frequency out เนี่ยเขาจะไปที่ขา 12 นะครับ เข้าไปที่ขา 12 inverting input เนี่ย แล้วก็ไปที่ขา 13 นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมาเข้าตรงนี้ แต่ถ้าเรา ตัวนี้ถ้าเรา ไม่ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้เราเปิด loop อยู่นะครับ Open loop อยู่ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด loop หมายความว่าเราช็อตกันระหว่าง 12 กับ 13 นะครับ อันนี้ 13 ใช่ไหมครับ 13 ก็ นี่ช็อตตัวนี้เลยนะครับ ทำไม เราเปิดตลอดไม่ได้เหรอ มันไม่ได้ครับเวลาเราไปใช้ตัว BEMF ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เราไปใช้ตัว BEMF ตัวนี้มันจะมีสัญญาณ output นะครับที่ออกจากขามอเตอร์นะครับขามอเตอร์ UVW เนี่ย มันจะมาเข้าตรง Hall sensor ตัวนี้แล้วตัวนี้สร้างความถี่ขึ้นมามันก็จะกวนกันนะครับเพราะนั้นเราต้อง ปิด loop ตัวนี้นะครับทำการช็อตซึ่งในแผ่นปริ้นตัวนี้นะครับ ช่างโหน่งก็นะครับใส่ตัวนี้ไว้นะครับ เราถ้าเกิดว่าเป็น Hall sensor นะครับมี Hall sensor มาใส่ตัวนี้นะครับ เราจะปิดหรือเราจะเปิดก็ได้นะครับแต่ถ้า เราใช้ BEMF คือแบบไม่มี Hall sensor เนี่ย เราจะต้องปิด ตัวนี้นะครับคือ ช็อตตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ช็อตกันไว้ก็อยู่ตามนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ จาก มอเตอร์นะครับ จากมอเตอร์ UVW นะครับเห็นไหมครับ จากสายตรงนี้มานะครับ นี่ครับช่างโหน่งก็ต่อมาเข้าท่านที่ซื้อตัว No Hall Sensor ไป NH1 NH2 เลยก็ วิธีการต่อก็อยู่ตามนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นี่ช่างโหน่งก็ต่อสายออกมาให้เลยนะครับในบอร์ดเดียวกันนะครับ ก็อยู่ตามนี้นะครับ ส่วนวงจรอะไรนี่ก็ให้ไปหมดเลยนะครับไปศึกษาดูนะครับ ก็กว่าจะเขียนได้ก็นานเหมือนกันเพราะว่าเขาไปรื้อฟื้นเจ้า โปรเตอุสตัวนี้อยู่นานเหมือนกัน <laughs> พอทิ้งไปหลายเดือน อาจจะเป็นปีก็กลับมานั่งเขียนครับก็เสียเวลาไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองต่อไฟเข้าดูนะครับ ต่อไฟเข้าดู กับเจ้าบอร์ดตัวนี้เขาจะทำงานยังไงบ้างโดยที่เราจะ มีมอเตอร์นะครับ มีมอเตอร์มาทดลองกันนะครับ โดยที่ว่าเราก็ใช้มอเตอร์ตัวเก่งของเรานะครับ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ลูกค้าท่านก็ จองแล้วครับ ช่างโหน่งก็ขายไปราคาไม่แพงหรอกครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมี Hall sensor นะครับตัวเบลเลอร์บาร่าเข้าจอก็เต็มจอเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวต่อสายสักพักหนึ่งนะครับส่วนไฟที่เข้านี่ก็จะใช้อยู่ที่ ตั้งแต่24นะครับ24 36ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งคอนเดนเซอร์ตัวนี้ช่างโหน่งใส่ไว้แค่ 35 โวลต์นะครับ เพราะนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ 24 โวลต์เนี่ยเพื่อเป็นการ ทดสอบนะครับ การทำงานของมอเตอร์ก็น่าจะ work ที่สุด หรือถ้าจะโวลต์สูงกว่านี้ก็ เราก็เปลี่ยนคอนเดนเซอร์ตัวนี้เป็นสัก 50 โวลต์หรือ 60 โวลต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนไฟที่ออกมามันก็จะผ่านเจ้า 78 นะครับ 7815 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น regulate ครับ เห็นไหมครับ 7815 ไฟที่เข้ามาแล้วก็ผ่าน 7815 จาก 7815 ก็จะมาผ่าน 7805 นะครับ ตัวนี้อีกทีเพื่อที่จะเอาตัวนี้เนี่ยมาขับตัวฮอลเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์บางอย่างนะครับ ส่วนไฟที่ไฟอ้างอิงจากนี้เนี่ยเราก็ เอามาใช้อยู่ในตัวนี้นะครับ อยู่ในวงตัวนี้ไฟอ้างอิง reference ตัวนี้นะครับ ก็เอามาใช้อยู่ในวงตัวนี้ ส่วนไฟไปขับฮอนเนี่ยเราจะต้องมีกระแสมากหน่อยครับ เพราะนั้นช่างหนุ่มก็เลยแยกออกมาก็ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อมาแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองต่อดูนะครับ ว่าเขาทำงานยังไงครับ ครับมาชมกันต่อนะครับ ก็ ตรวจความเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็บิดมาที่ตำแหน่ง ตรวจความเรียบร้อยทั้งหมดก็บิดมาที่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับ ทีนี้ก็จ่ายไฟเข้าครับ ปึ๊บ ระเบิดระเบิด ตอนนี้ยังไม่มี พวกฮอนมาต่อนะครับ ไฟเพราะนั้นไฟจะติดหมดเลย4ดวงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองต่อฮอนเข้าไปดูนะครับ ปึ๊บ ไฟตัวนี้ดับนะครับ ไฟฐานะตัว error นะครับ ตัวเฟลนี่ดับ แล้วก็ ไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ถ้าเราหมุนดูนะครับ ต่อคอนเดนเซอร์ไม่เสียนะครับ ครับ เห็นไหมครับ LED ก็จะกระพริบนะครับ ก็เช่นเคยครับ ทีนี้เราก็ลอง เร่ง volume ดูนะครับ ตอนนี้ตัวนี้นี่เรา Open Loop อยู่ครับ คือ ตัว MC33039 นี่ทำงานนะครับ ตัวนี้ จะ control ความถี่ก็เขามี R กับ C ตัวนี้นะครับ ถ้า ไม่เข้ากันก็เปลี่ยนได้นะครับ กับมอเตอร์แต่ละรุ่นนี่การพันลวดนะครับ ต่างกันนะครับ ความถี่ต่างกันก็เปลี่ยน R ตัวนี้กับ R ตัวนี้นะครับ ถ้า Open Loop นะครับ ก็ ครับตัวนี้ใช้ฮอนนะครับ เห็นไหมครับเฟล LED นี่ จะ ไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่าการกินกระแสนี่จะน้อยมากนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เราจะถอดฮอร์นเซนเซอร์ออกนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ ตัว BEMF นะครับคือไม่มีฮอนนะครับ ตอนนี้ฮอนถอดออกแล้วนะครับ ดูซิว่ามอเตอร์ตัวนี้จะหมุนไหมนะครับในบอร์ดเดียวกันเนี่ยแหละครับ ก็เร่ง speed เข้าไปครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะหมุนกลับทางนะครับ ตัวนี้ถ้ามันหมุนกลับทางปุ๊บ เราไม่ใช้ตัว no horn sensor บางครั้งมันก็หมุนมาทางนี้มันเอาแน่ไม่ได้มันไม่แน่นอนเหมือนกับการที่มี Hall sensor ครับเป็นตำแหน่งที่ mark ไว้นะ เห็นไหมครับ อันนี้หมุนทวนเข็ม อันนี้หมุนตามเข็มครับ อันนี้ไม่มีฮอนนะครับ เพราะฉะนั้นในบอร์ดเดียวกันนี่เราสามารถเรียนรู้ การใช้ มี Hall sensor นะครับ แล้วก็ไม่มี Hall sensor นะครับ ได้นะครับ ได้สองเวอร์ชันว่างั้นเถอะนะครับแล้วพวก R พวก C อะไรนี่เราไม่ได้ลบค่านะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะไปประกอบใช้งานกับ ตัว มอเตอร์ที่ไม่มี Hall sensor นะครับ ส่วน MOSFET ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ขยายกำลังได้อีกนะครับ แต่อันนี้เป็น study case หมายถึงว่าเป็นเคสสำหรับการศึกษาเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถ้า นั้นเราก็จะเป็น MOSFET ตัวใหญ่แบบนี้นะครับซึ่งจ่ายกระแสได้สูงกว่านะครับ จ่ายกระแสได้สูงกว่าแทนตัวนี้เข้าไปนะครับก็อันนี้ก็800วัตต์นะครับมอเตอร์ตัวนี้ก็800วัตต์ ก็จะขับได้นะครับ ขับได้สูงและไฟก็ จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เป็น Hall นะครับ Hall sensor นะครับ ก็อยู่ตามนี้นะครับยังไงสนใจ เจ้าบอร์ดนี้ก็ เข้าไปชมนะครับใต้ลิงก์นี้นะครับอยู่ใน เว็บของช่างโด่งอยู่ในร้านของช่างโด่งที่บนเว็บนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีขาดเหลืออะไรนะครับยินดีให้ ความรู้นะครับ ที่จะไปเผยแพร่เพราะว่ามัน ในเน็ตนี่หายากมากนะครับหายากผมก็ช่างโหน่งก็ค้นไม่ว่าจะเป็น Arduino ไม่ว่าจะเป็น IC ตัวนี้นะครับ แต่สรุปแล้ว IC ตัวนี้ง่ายที่สุดหาซื้อง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีหลงเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ เพราะนั้นเราสามารถที่จะ วัดดูค่าต่างๆนะครับเอา scope 3 channel ดูว่าค่า ต่างๆนี่มันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันนี้ช่างโหน่งก็ไม่มีความรู้หรอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเบรกดูนะครับ หยุดเลยครับ ใส่เข้าไปก็จะเป็นเฟลเพราะนั้นก็ต้อง กลับก่อนนะครับ ทีนี้forward reverse ครับ เดี๋ยวลองฟังก์ชันให้ดูนะครับ ตะกี้มัน ตามเข็มนาฬิกาทีนี้ทวนเข็มนาฬิกาครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น forward reverse นะครับ ก็อยู่ ตามนี้นะครับ ตัวนี้ตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเป็น องศาของมอเตอร์นะครับ ครับก็เอาไปทดลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่า เรา ก็ต้องเรียนรู้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแต่ มอเตอร์ที่เป็น แกนกลางนี่จะเป็นแม่เหล็กทั้งนั้นนะครับเป็นแม่เหล็กทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในรถจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นใน อะไรรถยนต์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ เขาไม่ค่อยบอกหรอกเพราะว่าเขายังหากินได้อีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่าย ST นะครับ หรือค่าย Arduino นี่ไม่ได้เรื่องนะครับความถี่รบกวนสูงนะครับ หรือว่า PIC Controller นะครับ PIC Controller นี่ก็ มันจะ ใหญ่เทอะทะนะครับไม่เหมือนเจ้า STM ตัวนี้แต่ว่าซอฟต์แวร์ของ STM นี่ไม่มีเลยไม่มีโผล่มาเลยนะครับก็จำเป็นแล้วครับที่เราต้องใช้ตัว linear ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้ที่เป็น IC สำเร็จรูปมานะครับแล้วก็มา ศึกษาการทำงานของเขาเสร็จแล้วเราก็อาจจะไปเขียนโค้ดหรือไปทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามอีก เพราะว่าบางทีอ้าวยอดหายไปไหนหมด <laughs> พอไปกดติดตามอีกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่างโหน่งช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่นครับ สุขภาพดีมีเงินใช้ไร้โรคาพยาธินะครับ ขอให้แข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ช่างโหน่งช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่นขอกล่าวคำอำลาว่าสวัสดีครับ